ให้คุณผู้ชมข้ามกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งของโลกกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในวันที่ สิบ สิบ สิบเอ็ด นะพี่โอ
อืม
สภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยได้มีการผ่านกฎหมายที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ คิดเป็นมูลค่าประเทศไทย ห้าสิบแปด ล้านล้านบาท
อเมริกันนะห้าสิบแปดล้านล้าน
ใช่
เฮ้ย
พี่โอรู้ไหมว่าพอ
มันมากกว่า จี ดี พี ประเทศไทย
เขาเป็นประเทศใหญ่จำนวนคนก็เยอะเขาพิมพ์แบงค์เท่าไหร่ก็ได้แต่ดูการทำงานของเขาคุณผู้ชม
เออ
เพราะว่าหลังจากที่สภาคองเกรสเนี่ยนะคะ
อ่า
ผ่านอนุมัติร่างและผ่านทั้งสองสภาบนสภาล่างแล้วเนี่ยปรากฏว่าในวันถัดไปวันรุ่งขึ้นโจไบเดน ลงนามทันที
อืม
และคุณผู้ชมทราบไหมว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
อืม
เงินที่มีการอยู่เงินที่อยู่ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาเนี่ย
ครับ
จะโอนเข้าประชาชนคนอเมริกันเป็นจำนวน สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นบาทต่อคน
กว่าๆด้วย
เออเพื่อให้เงินนั้นไหลไปสู่ระบบทุกๆประเทศคิดเหมือนกันคือฉีดเงินเข้าไปที่ตัวคนเพื่อให้ตัวคนเนี่ยนำเงินเหล่านั้นไปซื้อสินค้าและวัตถุดิบและทำให้ระบบเศรษฐกิจที่ชะงักงัน
ค่ะ
เดินหน้าต่อไป
เขาคุยกันมาเรื่องนี้ประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วก็ผ่านสภาผ่านสภาเสร็จปุ๊บประธานาธิบดีลงนามลงนามเสร็จปุ๊บโอนเงินเข้าบัญชีทันทีแต่นี้
อืม ครับ อ่าโอนไปตอนไหน
โอนนี่แหละค่ะโอนโอนตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็จะต่อเนื่องถึงสัปดาห์นี้และบางส่วนจะโอนสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
ทีนี้ในภาพรวมจะให้คุณผู้ชมดูว่าจำนวนเงิน ห้าสิบแปด ล้านล้านบาทของ plan เนี้ยที่เขาใช้ชื่อว่า American Rescue Plan Act สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
มีอะไรบ้าง สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับชาวอเมริกันโดยตรงคนละ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ก็คือ สี่หมื่นสามพัน บาท
อ่า
ให้เลยทุกคนให้ตรงให้เป็นก้อน
ครับ อ่า
จ่ายไปเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีเงินช่วยเหลือรัฐต่างๆและรัฐบาลกลาง สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐพี่โอ
เงินช่วยเหลือไปที่
รัฐ
รัฐมลรัฐ
ตรงไหนระบาดเยอะให้เยอะตรงไหนต้องการเยอะให้เยอะตรงการไหนตรงไหนต้องการน้อยให้น้อยนะคะ
อ่า ครับ อืม
แล้วก็จะมีการจัดสรรเงินรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า
อืม
คุณคุณไหมคะเราก็ทำแผนนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่
ขยายเวลาโครงการช่วยเหลือคนตกงานสัปดาห์ละสามร้อยเหรียญไปจนถึงเดือนกันยายนหกสี่
เออ ดูเขา มองเรา
ค่ะ
แล้วพอเห็นภาพว่ามาตรการการช่วยเหลือ มาตรการการเยียวยามาตรการการแก้ปัญหาเป็นเช่นไรครับ
ค่ะหลายคนกังวลนะคะว่าถ้าหากเป็นแบบนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาอาจจะเกิดเงินเฟ้อได้
มันจะทะลักไหลเข้ามาบ้านเราคอยดู
ปรากฏ <laughs> ปรากฏว่าเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐบอกว่าไม่ต้องกังวลคิดว่าน่าจะอยู่ที่การควบคุมและเขาสามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์นี้ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ